เรียนเชิญเจริญพรสาธุชนญาติโยม ร่วมสวดมนต์ทำวัตรกับคณะสงฆ์ Wat Phrathat Doi Suthep USA
โย โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Svākkhāto yena bhagavatā dhammo พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติดีแล้ว Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย Pacchimājanatānukampamānasā ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhānussatinayaṃ karoma se. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto. พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น Suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto. มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์ Bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro. พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน Vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่ง ด้วยเสียงกล้าว Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จะประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะของข้าพเจ้า Etena saccavajjena seyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
Kāyena vācāya va cetasā vā.
กายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า Buddho
paṭiggaṇhatu
accayantaṃ. ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va buddhe. เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป
Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se.
Svākkhāto
bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko
เป็นสิ่งที่
ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti เป็นสิ่งที่
ก็
รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se.
Svākkhātatādiguṇayogavasena
seyyo. พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มี
พระภาคเจ้า
ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น Yo maggapākapariyattivimokkhabhedo เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน Dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว Vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ
ข้าพเจ้า
ไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ.
พระธรรมใด
เป็นสรณะเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สอง ด้วยเสียงกล่าว Dhammassāhasmi dāso va dhammo me sāmikissaro.
ข้าพเจ้า
เป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Dhammo dukkhassa
ghātā ca vidhātā ca hitassa me.
พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Dhammassāhaṃ niyyādemi
sarīrañjīvitañcidaṃ.
Jīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม
Natthi me
saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐ
ของข้าพเจ้า
Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Dhammaṃ me
vandamānena
yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me
māhesuṃ tassa
tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป
Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se.
Supaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
สงฆ์สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā.
คู่แห่งบุรุษ
สี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho.
นั่นแหละสงฆ์สาวก
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา Pāhuneyyo
เป็นสม
ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo
เป็นผู้ควรรับทัก
ษิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ
puññakkhettaṃ
lokassāti เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se.
Saddhammajo
supaṭipattiguṇādiyutto. พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณ มีความปฏิบัติดีเป็นต้น Yoṭṭhabbidho
ariyapuggalasaṅghaseṭṭho
เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก Sīlādidhammapavarāsayakāyacitto มีกายและจิตอันอาศัยธรรม มีศีลเป็นต้นอันบวร Vandāmahaṃ
tamariyāna gaṇaṃ
susuddhaṃ. ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ
saraṇaṃ khemamuttamaṃ.
พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย
Tatiyānussatiṭṭhānaṃ
vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงเก้า Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro.
ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me.
พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัด
ทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ.
ข้าพเจ้ามอบ
กายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม
ซึ่งความ
ปฏิบัติดีของพระสงฆ์ Natthi me
saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho
me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
พระสงฆ์
เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane.
ด้วยการ
กล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Saṅghaṃ me
vandamānena yaṃ
puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā.
อันตราย
ทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe
kukammaṃ pakataṃ
mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ.
ขอพระสงฆ์จงงด
ซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ
va saṅghe.
เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป
Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā
brahmacariyānuggahāya,
iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se.
Iminā
puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe
sattā sukhī
hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā
puññakammena
iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave
bhave.
Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me.
Buddhādhipavaro
nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาท
เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความ
สุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ขอผลบุญที่ทำในวันนี้เป็นวิถีนำส่งให้สุขสันต์ ให้ทุกคนรักใคร่ปรองดองกัน โรคภัยนั้นขอทุกท่านอย่าได้มี
ให้
ก้าวหน้าในชีวิต มีดวงจิตผ่องใสไม่หมองสี บุญกุศลส่งให้สุขชั่วชีวี ในชาตินี้อย่ามืดมนจนปัญญา ขอผลบุญที่ทำ
ทุกครั้งไซร้
รวมที่ใจเป็นหนึ่งอสงไขย แผ่ไปถึงคุณบิดรและมารดา อุปัชฌาย์ครูอาจารย์ผู้เกื้อกูล อีกเจ้ากรรมนายเวรสัตว์ทั้งหลาย ญาติมากมายและมวลมิตรที่เกื้อหนุน ทั้งเทวัญรับรู้ผลแห่งบุญ
เมื่อดับสูญ
ให้ถึงฝั่งพระนิพพาน ขอเดชะตั้งจิตนั้นอีกหน จงส่งผลตามที่อธิษฐาน ให้สำเร็จสมหวังทุกประการ ขอพบปานพุทธศาสตร์ทุกชาติเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
ในสถานที่แห่งนี้คือ Wat Phrathat Doi Suthep USA มีเนื้อที่ทั้งหมด 7 เอเคอร์ครึ่ง หรือ 18 ไร่เศษ ณ บัดนี้ทางวัดได้พัฒนาที่ดินให้เจริญงอกงามขึ้น ด้วยการพัฒนาทั้งการเกรดดิ้ง มีทั้งน้ำ ท่อแก๊ส ท่อประปา ท่อไฟ ลงใต้ดินทั้งหมด และลำดับที่เกรดดิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นอุโบสถ สร้างอุโบสถต่อไป หลังจากสร้างอุโบสถเสร็จแล้ว เราก็จะสร้างศาลาอเนกประสงค์ และกุฏิสงฆ์ ตลอดถึงพระธาตุจำลองที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นงบประมาณทั้งหมดนั้นก็เป็นงบประมาณ 16 ล้านเหรียญด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วยกันสนับสนุนบริจาคเพื่อที่จะพัฒนาวัดให้เจริญงอกงามในต่างแดนต่อไป จะเป็นที่สถานปฏิบัติธรรมของชาวพุทธทั้งหลายที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาหรือที่อื่นๆ ที่มาเที่ยวในสหรัฐอเมริกา เพื่อเชิดชูพระพุทธศาสนาให้เจริญในต่างแดน ขอเจริญพร